สวัสดีครับสมาชิก FC ทุกท่านครับ พบกันกับช่อง YouTube แอตทิชี้แนะนะครับ วันนี้วันที่ 2 ครับมิถุนายน 2568 นะครับ ก็ขออนุญาตครับ มาสรุปผลงาน วันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ผลการออกรางวัลก็น่าจะทราบ กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ จะมาสรุป เลขของชุดแอตทิชี้แนะนะครับงวดที่ผ่านมาเป็นไงกันบ้างนะครับนี่ครับชุดเลข นี่ครับชุดเลข งวดที่ผ่านมานะครับเลขเวียนเกิดนะครับ ให้เน้นที่1กับ3นะครับไม่มานะครับแต่ติด3หลักร้อยนะครับ3มาหลักร้อย งวดนี้นะครับ2มาล่างนะครับติดมาล่างแต่จับคู่ไม่ถูกนะครับ นี่ครับจับคู่ชี้แนะ2ตัวก็ไม่ถูกนะครับ3ตัวชี้แนะก็ไม่ถูกนะครับส่วนเลขวันเกิดของเขานะครับ เลขวันเกิดของเขามานะครับ ปีที่แล้วเขามา593แต่ปีนี้เขามาคู่โต๊ดนะครับมา53ครับ3มาหลักร้อย5มาหลักสิบนะครับมาคู่โต๊ดนะครับ ส่วนล่างครับ42มา2ตัว1นะครับมา20นะครับนี่ครับ มีเลขติดมานะครับของเลขวันเกิด ของเขาปีที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับ แต่จับไม่จับคู่ไม่ถูกนะครับ ครับนี่ครับผลงานครับผลงานเลขเวียนเกิดนะครับ เลขเวียนเกิดนะครับติด3หลักร้อยนะครับ2มาล่างนะครับ ก็ถือว่าจับคู่ไม่ถูกนะครับไม่ผ่านนะครับคลิปแรกนะครับ ครับ มาดูคลิปต่อไปนะครับเลขวิ่งบนล่างสายทหารนะครับ ครับนี่ครับไม่เข้านะครับให้1กับ9ครับ ล่าง9กับ7ไม่มานะครับไม่มานะครับ จับ3ชุดก็ไม่มานะครับไม่เข้านะครับ ไม่ผ่านนะครับ นะครับไม่ผ่านนะครับชุดนี้ไม่ผ่านนะครับ ครับ อันนี้สรุปก่อนหวยออกนะครับส่งไปให้สมาชิกไม่เข้านะครับไม่เข้านะครับ ครับไม่เข้านะครับส่วนมาดูนะครับก่อนคลิปแรกนะครับ คลิปแรกที่ให้ไปนะครับ นี่ครับ วันที่1มิถุนาคลิปแรกที่ให้ไปนะครับให้ไปซื้อ สลากกินแบ่งนะครับติด5กับ0นะครับ นะครับวางไว้5หลัก10นะครับ ข้างบนมา52นะครับ ใครไปซื้อ สลากกินแบ่งก็น่าจะได้เฮนะครับส่วนล่างนะครับนี่ครับ0นะครับมา20นะครับ ติดมานะครับถือว่า คลิปแรกนะครับให้สมาชิก FC ไปหาซื้อ สลากกินแบ่งนะครับน่าจะเฮครับล่างครับล่างนะครับนะครับ50นะครับแต่ข้างหน้า ไม่ได้จับคู่ให้นะครับให้สมาชิกไปทำการบ้านไปจับเองใครจับ20ล่างก็น่าจะเฮกันนะครับน่าจะเฮกันครับ ใครมีโชคมีชัยกันบ้างครับกิ้งกลางทักทายกันด้วยนะครับนี่ครับผลงานที่ผ่านมานะครับ นี่ครับ ก็ คาดว่าคิดว่าน่าจะสมาชิก FC น่าจะ โชคดีมีชัยกันนะครับนี่ครับสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนี่ครับผลงานนะครับ ถือว่าชุดนี้ผ่านนะครับ ครับมาดูงวดต่อไปนะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ เลือกซื้อสลากกินแบ่งนะครับ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ วันจันทร์วันที่ 16 มิถุนายนนะครับ กลางเดือนมิถุนายนนะครับ ก็ติดเลขนี้ไว้นะครับ3นะครับ นี่ครับ 3x 3x 3อะไรเอ่ย 3x ครับ นะครับ x 9 หลัก 10 อะไรเอ่ยหลัก 10 อะไรเอ่ย ก็ฝากสมาชิก FC ที่ติดตาม ก็ไปทำการบ้านนะครับ ไปจับจอง สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับนะครับ ก็ผลงานที่ผ่านมานะครับ ดูกันอีกครั้งนะครับ นี่ครับ นี่ครับให้ไป เลือกซื้อสลากกินแบ่งนะครับ ติด 5 กับ 0 นะครับมานะครับ5บนมา 3 5 2 นะครับ นะครับ5หลัก 10 x ก็เป็น 52 ครับงวดที่ผ่านมา ส่วนล่างก็ x 0 ก็มา 20 นะครับ ก็คิดว่าสมาชิก FC ที่ ติดตามและไปทำการบ้านก็น่าจะถูกลอตเตอรี่กันนะครับ ก็ เป็นผลงานงวดที่ผ่านมาอันนี้นะครับ อันนี้ครับเป็นงวดวันที่ 16 นะครับ ครับดูไว้แคปเอาไว้นะครับ เอาไปทำการบ้านวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ อาจจะมีโชคมีชัยนะครับ ครับ นี่ครับแคปไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับก็ น่าจะไม่เกิน 3 วันนะครับเดี๋ยวจะนำเสนอนะครับ เป็นคลิปเลข เวียนเกิดนะครับ เลขเวียนเกิดตอนนี้ก็ คำนวณได้แล้วนะครับ แต่ยังไม่ทำโครงสร้างไว้นะครับ ก็จับตัว 6 ตัวเด่นยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็ คัดเกาไว้ก่อนนะครับ ไม่ได้ 6 ตัวแล้วจะนำเสนอครับ ก็สำหรับสมาชิก FC ที่ติดตามรอคอยนะครับ อีก 2 วัน 3 วันนะครับ เดี๋ยวจะนำเสนอเลขเวียนเกิดนะครับ ก็เดินดีนะครับ ก็ เอาไปทำการบ้านกันได้นะครับ ฝากไว้เป็นการบ้านให้สมาชิก FC นะครับ ครับ ครับแคปไว้นะครับ ครับ แคปเอาไว้นะครับ ไม่มีอะไรครับ คลิปแรกนะครับนำเสนอสรุป ให้ FC ทราบว่า งวดแต่ละงวดที่ผ่านมาเป็นไงบ้างนะครับเกิดชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ ให้ไปพิจารณาดูนะครับ เพราะกูรูที่แม่นๆก็หลายท่านหลายช่องเหมือนกันนะครับ ก็อยากจะฝากไว้ว่า ให้สมาชิก FC เลือกตามนะครับสำหรับ กูรูท่านใดที่ว่าแม่นๆนะครับ ไม่ต้องไปตามหลายท่านนะครับ เดี๋ยวจะสับสน เอาตัวเดียวเลยนะครับ เจาะเจาะไปเลยครับ เจาะไปเลยครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้วันจันทร์ที่2นะครับ วันจันทร์วันที่2มิถุนาก็ มิตรรักแฟนเพลงสปปลาวนะครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามาชมได้นะครับ เข้ามาชมทักทายได้นะครับ ที่ ID Line นะครับ ID Line ช่องวันบายวันนะครับ เข้ามาที่หมายเลขนี้นะครับ 0873922717 นะครับ เข้ามานะครับ ID Line นะครับ กดเข้ามานะครับ 0873922717 นะครับ เข้ามานะครับ ช่องวันบายวันช่องส่วนตัวนะครับ จะ มีตัวเลข มิตรรักแฟนเพลงสปปลาวนะครับ ไปเที่ยวลาวนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ จันทร์พุธศุกร์นะครับ ก็ แพ้ 2ชนะ1นะครับครับ ก็มาดูสัปดาห์นี้นะครับว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับ ว่าจะชนะหรือแพ้นะครับ มาดูกันนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ฟิตดีนะครับ ฟิตดีทำการบ้านดีนะครับ ก็ ที่สำหรับสมาชิก FC ที่ติดตามก็คงจะทราบผลนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝาก FC ด้วยนะครับ ก็ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นข้อมูลที่ดีนะครับ มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้อ.สนธิด้วยนะครับ ก็ผู้ติดตามก็ไม่เยอะนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักครับก็ไม่ คิดว่าจะได้ยอดวิวเท่าไหร่นะครับ ก็ไปเรื่อยๆ ก็จะสร้างผลงานไปนะครับ ถ้าไม่ดีก็ผ่านนะครับ ถ้าเห็นว่าดีก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้สมาชิก FC จงมีสุขภาพแข็งแรงครอบครัวอบอุ่น มั่งมีเงินทองโชคดีมีชัยตลอดไป สวัสดีครับ